เจาะดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรโยกย้ายได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในช่วงตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมจนถึงวันที่ 17 กันยายน ปี 2567 ค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งแสงสว่างถือว่าเป็นจักษุเทวาแห่งจักรวาลเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความเป็นใหญ่เกี่ยวกับอำนาจบางคนก็ได้กล่าวเอาไว้ว่ายศศักดิ์ให้ทายอาทิตย์เพราะดาวอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์ของเกียรติยศความเชื่อมั่นในตัวเองและดาวพระอาทิตย์ก็ยังหมายถึงผู้ที่เป็นบิดาและเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการการปกครองผู้คนเป็นต้น สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Payakorn ช่องของเราจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์และจะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่เราพิจารณาอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์ที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์เข้ามาสถิตอยู่ที่บ้านของดาวพระอาทิตย์เองนะคะก็เท่ากับว่าเป็นจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์นั้นมีพลังมีกำลังเป็นอย่างมาก ดาวพระอาทิตย์สำหรับชาวลัคนาราศีกันนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศค่ะโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกันมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาเป็นจังหวะที่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อนกันสักหน่อยนะคะ หากคุณใจร้อนคิดเร็วตัดสินใจเร็วหรือพูดจาอะไรไปโดยที่ไม่ทันได้คิดมันอาจจะส่งความเสียหายมายังชาวลัคนาราศีกันก็เป็นไปได้ค่ะ และถ้าเราจะพิจารณาดูที่พื้นดวงชะตานะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่มีดาวพระอาทิตย์ในพื้นดวงชะตาตกอยู่ในทุกสถานภพเช่นอยู่ในเรือนอริเรือนมรณะเรือนวินาศจะส่งผลทำให้เจ้าชะตาผู้นั้นอาจจะไม่ได้อาศัยอยู่กับบิดามารดาค่ะหรือถ้าอาศัยอยู่ด้วยกันก็มีเกณฑ์เกิดปัญหาขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับบิดามารดาบ่อยครั้งหรือบางท่านก็อาจจะต้องเป็นลูกกำพร้าพ่อแม่พ่อแม่หย่าร้างกันเป็นต้นค่ะ แต่สำหรับชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่ดาวพระอาทิตย์ในพื้นดวงชะตาอยู่ในภพเรือนที่ดีประกอบกันกับในระยะนี้ที่ดาวพระอาทิตย์จรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนวินาศเรื่องราวที่จะเข้ามากระทบต่อตัวคุณมันก็อาจจะไม่ได้รุนแรงไม่ได้ร้ายแรงมากนักเพราะดาวพระอาทิตย์ในพื้นดวงชะตามีความเข้มแข็งอย่างมากเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปกันมากเกินนะคะเพราะว่าเราจะต้องดูที่พื้นดวงชะตาด้วยค่ะ หากในจังหวะนี้ดาวพระอาทิตย์โคจรสถิตอยู่ในเรือนวินาศอยู่ในเรือนเสียก็จริง แต่พื้นดวงชะตาของคุณดาวพระอาทิตย์อยู่ในเรือนลาภะแบบนี้ค่ะ มันก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่คุณจะได้โชคฟลุกๆได้มีโอกาสเดินทางไกลไกลถึงต่างประเทศได้ไปท่องเที่ยวได้ไปพักผ่อน มีความสุขมีความสำราญใจก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นมันต้องดูหลายๆอย่างประกอบกันไปค่ะ แต่ในสำหรับคลิปวิดีโอนี้สมัยก็จะขอพูดถึงโดยภาพรวมเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนวินาศ นั่นก็เป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์มีความเข้มแข็งสูงมาก ชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะต้องเจอกับการแก้ไขปัญหาอยู่บ่อยครั้ง ก่อนที่จะสำเร็จ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีโอกาสสำเร็จนะคะ โอกาสของความราบรื่นโอกาสที่จะได้สมหวังดั่งใจคิดยังมีอยู่ค่ะไม่ว่าชาวลัคนาราศีกันย์กำลังคิดสิ่งใด สิ่งนั้นจะเกี่ยวข้องกับการทำงาน การเรียนการศึกษา การวิจัยค้นคว้าหาข้อมูล หรือเกี่ยวข้องกับการเงินการทอง และความรักความสัมพันธ์ก็ย่อมมีเกณฑ์ราบรื่นเกิดขึ้นค่ะ เพียงแต่ว่าเส้นทางก่อนที่จะสำเร็จ คุณจะเจอกับทางที่ขรุขระไม่ราบรื่น อาจจะมีคนทำให้เสียเกียรติ เสียชื่อเสียง มีคนมาคอยขัดขวางเส้นทางของคุณอยู่ ซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีอายุมากกว่าคุณ เป็นคนที่มีตำแหน่งมากกว่าคุณ เป็นคนที่มีอำนาจ มีเส้นสายมากกว่า ซึ่งต้องบอกว่าจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์เหนื่อยไม่น้อยค่ะและในการเผชิญหน้ากับกลุ่มคนเหล่านี้นะคะ จะส่งผลทำให้เกิดคดีความหรือเกิดการทะเลาะเบาะแว้งบาดหมางใจกันสำหรับชาวกันบางคนก็อาจจะมีคดีขึ้นโรงขึ้นศาลเลยก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นในช่วงที่ดาวแห่งแสงสว่างดาวแห่งพลังงานอยู่ในจุดอับ อย่างจุดวินาศแบบนี้นะคะ คุณต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากค่ะ ดาวพระอาทิตย์จะสถิตอยู่ในจุดอับแบบนี้เป็นระยะเวลา1เดือนเต็ม ตั้งแต่ 17 สิงหาคม ไปจนถึง 17 กันยายนค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์จะต้องดำเนินสิ่งต่างๆด้วยเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์จึงจะสำเร็จ ในช่วงที่ดาววินาศโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่มีคนมาวางท่า วางมาด วางอำนาจบาดใหญ่ใส่ชาวลัคนาราศีกันย์ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดค่ะทำอะไรก็ไม่ค่อยคล่องตัว เหมือนถูกจับผิด เหมือนถูกเพ่งเล็งอยู่ตลอดเวลาและอารมณ์ของชาวลัคนาราศีกันย์ก็อาจจะติดหนักไปในทางดื้อรั้น ใจร้อน เชื่อมั่นในตัวเองสูงด้วย ยิ่งถ้าต้องมาปะทะกับคนที่วางท่าวางทางใส่ด้วยแล้ว ก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดการทะเลาะหรือการลงไม้ลงมือกันเกิดขึ้นได้นะคะ ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์และควบคุมการกระทำของตัวเองให้ดี หากเราจะพิจารณาในแง่ของการทำงาน เมื่อดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ ก็ขอให้คุณมุ่งทำให้เต็มที่นะคะ พยายามผลิตผลงานออกมาให้ได้มากที่สุด หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาอื่นๆ อย่างเช่น การใช้ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เกาหลี ญี่ปุ่นในการทำงาน งานลักษณะนี้จะนำความสำเร็จมาสู่ตัวคุณได้มากเลยทีเดียวค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคืองานที่เกี่ยวข้องกับเอกสาร งานการเงิน งานที่เกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญาเงื่อนไขข้อผูกมัด คุณจะต้องดูให้ดีศึกษารายละเอียดให้รอบคอบ มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกันจะถูกหลอกถูกโกงได้นะคะ และไม่พอเท่านั้น ชาวลัคนาราศีกันจะต้องระมัดระวังเรื่องคนค่ะ คนที่คุณคิดว่าไว้ใจได้ คนที่คุณคิดว่าเชื่อใจได้ อาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณคิดนะคะ เมื่อระยะเวลาผ่านไปจิตใจคนก็ย่อมเปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อนคุณเคยไว้ใจคนคนหนึ่งได้ดีนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะยังซื่อสัตย์และจริงใจกับคุณนะ ต่อมาค่ะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของการเงินการทอง ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตร่วมกันกับดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนวินาศ ซึ่งดาวพระศุกร์เองก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของชาวลัคนาราศีกันค่ะ มีเหตุที่ชาวลัคนาราศีกันจะต้องใช้จ่ายเงินออกไปโดยที่คุณไม่ได้วางแผน เป็นการใช้จ่ายแบบปุบปับฉุกเฉินฉับพลันค่ะ อย่างเช่นปัญหาเรื่องสุขภาพ รถเสีย ต้องซ่อมแซมบ้าน ซ่อมแซมรถ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านชำรุดผุพัง หรืออาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ มันเป็นรายจ่ายที่คุณคาดไม่ถึงหรือนึกไม่ถึงมาก่อน อยู่ดีๆลูกก็มีความจำเป็นต้องใช้เงิน อยู่ดีๆคุณพ่อคุณแม่ก็เกิดป่วยไข้ไม่สบายหนักขึ้นมา คุณก็ต้องใช้เงินในการรักษาในการพยาบาลท่าน ลักษณะนี้เป็นต้นเช่นกันค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันบางท่านนะคะ ก็อาจจะใช้เงินไปตาม plan ค่ะ โดยมาก plan ของคุณก็จะเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เพราะดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในเรือนวินาศ บางคนวางแผนไว้แล้วนะคะ ว่าจะไปท่องเที่ยวพักผ่อนในช่วงนี้ และการท่องเที่ยวก็ต้องใช้เงินใช้ปัจจัยค่อนข้างมากนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีกันก็อาจจะมีเหตุจำเป็นที่เกี่ยวข้องกับการเงิน เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวในระยะนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของสุขภาพค่ะ ดาวพระอาทิตย์ดาวแห่งจักษุเทวาแห่งจักรวาล ถือว่าเป็นดาวสายตา เป็นดาวแห่งพลังงาน เป็นดาวแห่งไฟ โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศต้องระมัดระวังอุบัติเหตุทางตานะคะ หรือบางทีการทำงานที่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่หน้าจอโทรศัพท์มากจนเกินไป อาจจะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับสายตาได้นะคะ บางคนสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ต้องตัดแว่นใหม่ คอนแทคเลนส์ใหม่ หรือทำเลสิกผ่าตัดตา ต้อหินต้อกระจกก็ว่ากันไป ชาวลัคนาราศีกันต้องดูแลสุขภาพตาให้ดีค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีเรื่องของระบบเลือด ระบบประสาทเส้นสมอง หลอดเลือดสมองตีบแบบนี้เป็นต้นค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวกันย์ท่านใดนะคะที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยค่ะสิ่งใดที่ดีขอให้น้อมรับเอาไว้ สิ่งใดที่ต้องพึงระมัดระวังก็ขอให้คุณรอบคอบดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทค่ะ และอยากจะให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้เทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้คุณจะขอน้อมเอาพลังงานจากดาวพระอาทิตย์ มาเป็นแรงเกื้อหนุนเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ